เหตุการณ์ที่ผู้ก่อการร้ายกลุ่มหนึ่งบุกเข้าไปกราดยิงประชาชนที่กำลังเตรียมตัวชมคอนเสิร์ต ที่ Crocus City Hall ชานเมืองทางเหนือของกรุง moscow เมื่อค่ำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา นับเป็นเหตุก่อการร้ายในรัสเซียที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ความโหดร้ายป่าเถื่อนของคนร้ายกลุ่มนี้ไม่มีใครยอมรับได้ ทุกฝ่ายต่างออกมาประณามและเรียกร้องให้นำตัวคนร้ายไปสำเร็จโทษให้สาสมกับความผิดที่ก่อ หลังจากเกิดเหตุไม่นานกลุ่ม Islamic State สาขาโคราซันหรือ IS-K ในอัฟกานิสถานได้ออกมาแสดงความรับผิดชอบ ในขณะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ ปูตินของรัสเซียได้ออกมาแถลงว่ามีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ หนึ่งร้อยสามสิบสาม คนและบาดเจ็บอีกเป็นร้อยคน โดยบอกว่าจับคนร้ายได้ สิบเอ็ด คน ในจำนวนนี้รวมถึงมือปืน สี่ คน ขณะที่กำลังหลบหนีไปทางชายแดนยูเครน ซึ่งมีการเตรียมการข้ามพรมแดนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว แม้จะไม่ระบุอย่างชัดเจน แต่การพูดของปูตินเหมือนกับจะกล่าวหาว่ายูเครนมีส่วนรู้เหตุการณ์ก่อการร้ายครั้งนี้ ดังนั้นในอีกสองวันถัดมาจึงมีปฏิบัติการถล่มกรุงเคียฟด้วยขีปนาวุธจากรัสเซีย แบบพอหอมปากหอมคอก่อน เนื่องจากยังไม่มีหลักฐานปรักปรำยูเครนในเรื่องนี้ แต่ตอนนี้ IS-K คือแหล่งรวมตัวของกลุ่มก่อการร้ายหลากหลายที่ล้วน แต่มีความโกรธแค้นกลุ่มที่เป็นอำนาจหลักจึงไม่แปลกที่ IS-K จะเป็นกลุ่มก่อการร้ายที่ใช้ความรุนแรงมากกว่ากลุ่ม ไอ เอส หลักและมีการเคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทาง ต่อมาพอกลุ่ม ไอ เอส หลักถูกขับไล่ออกจากอัฟกานิสถานกลุ่ม IS-K ก็ผันตัวเองไปสู่การสู้รบแบบกองโจรเป็นกลุ่มก่อการร้ายหัวรุนแรงที่พร้อมจะก่อเหตุต่อเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้ทั้งสหรัฐ รัสเซีย อิหร่าน ปากีสถาน รวมทั้งตอลิบันในอัฟกานิสถาน ทำไมกลุ่ม IS-K โจมตีงานแสดงคอนเสิร์ตใน moscow ที่จริงแล้วกลุ่ม IS-K ได้กำหนดให้รัสเซียเป็นเป้าหมายโจมตีในลำดับต้นๆ ใกล้เคียงกับสหรัฐอยู่แล้ว เนื่องจากรัสเซียสนับสนุนประธานาธิบดีบาชา อัน อาซาดของซีเรียในการทำสงครามกลางเมืองกับกลุ่ม ไอ เอส อีกทั้งรัสเซียยังปราบปรามกลุ่มกบฏเชชเนีย กับสนับสนุนประเทศในแอฟริกาในการปราบปรามกลุ่ม ไอ เอส นอกจากนั้นรัสเซียยังสนับสนุนรัฐบาลตอลิบันของอัฟกานิสถานด้วยการคงสถานทูตรัสเซียไว้ในกรุงคาบูลซึ่งกลุ่ม IS-K ไม่พอใจจึงมีการใช้ระเบิดพลีชีพที่สถานทูตรัสเซียในกรุงคาบูลเมื่อกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเหตุให้มีนักการทูตรัสเซียเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนหนึ่ง การสูญเสียภาพลักษณ์ที่เคยเข้มแข็งดุดันทำให้การสนับสนุนทางการเงินของ ไอ เอส จากแหล่งต่างๆ ลดลงไป ดังนั้นหากมีการก่อเหตุใหญ่ๆได้สำเร็จก็จะช่วยกอบกู้ภาพลักษณ์เดิมกลับมาได้ จะเห็นว่าการที่ ไอ เอส สูญเสียพื้นที่ยึดครองในอัฟกานิสถานซีเรียและอิรักสะท้อนความอ่อนแอลงของกลุ่มเป็นผลให้การสนับสนุนทางการเงินลดลงไปด้วย ดังนั้นการก่อเหตุใหญ่ๆ อย่างการโจมตีการแสดงคอนเสิร์ตอย่างที่เกิดขึ้นนอกจากจะนำมาซึ่งการปลุกขวัญกำลังใจของนักรบแล้วยังสามารถใช้เป็นประเด็นในการชักชวนนักรบรุ่นใหม่ๆให้มาเข้าร่วมขบวนการกลุ่ม IS-K กับกลุ่มญิฮาดอื่นๆอย่างอัลไคดาหรือตอลิบันต่างก็มุ่งสู่เป้าหมายในการกลับไปสู่แนวทางอิสลามแบบดั้งเดิม เพียงแต่แต่ละกลุ่มมีการตีความการปฏิบัติและการประนีประนอมที่แตกต่างกัน บางครั้งก็แข่งขันกันเอง บางครั้งก็ไปด้วยกันได้แต่กลุ่มเหล่านี้มีเครือข่ายชาวมุสลิมท้องถิ่นที่มีความเปราะบางสูง ในการดำเนินการเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงอาจเทียบเคียงได้กับในห้วงสงครามเย็นที่อดีตโซเวียตบุกอัฟกานิสถานและคงกำลังทหารไว้นานสิบปีระหว่าง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องถูกต่อต้านโดยสหรัฐ ซึ่งวิธีการของสหรัฐคือการตีสนิทและสนับสนุนกลุ่มนักรบมูจาฮิดีนในอัฟกานิสถานในการสร้างเครือข่ายชาวมุสลิมที่มีประสิทธิภาพจากทั่วโลกมาต่อสู้กับโซเวียตโดยระดมทุนจากมหาเศรษฐีซาอุดีอาระเบียที่มีอุซามะ บินลาดินเป็นแกนนำจนกระทั่งโซเวียตพ่ายแพ้และต้องถอนทหารออกไป แต่สิ่งที่เหลืออยู่แทนที่จะเป็นความยินดีที่มีชัยชนะต่อศัตรู กลับกลายเป็นความผิดหวังความโกรธแค้นที่มีต่อสหรัฐ ของเครือข่ายนักรบมูจาฮิดีนที่ยังหลงเหลืออยู่และกลายเป็นเครือข่ายที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการก่อการร้ายทั่วโลกต่อเป้าหมายสหรัฐและพันธมิตรตะวันตกในห้วงต่อมา ตั้งแต่เหตุระเบิดสถานทูตสหรัฐปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหตุการณ์นายวันวันในสหรัฐไปจนถึงเหตุระเบิดที่บาหลีเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นเหตุที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากสำหรับประเทศไทย เคยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้ายก่อนไปโจมตีเป้าหมายนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกที่บาหลี ซึ่งแม้ว่าฝ่ายความมั่นคงจะตรวจพบเครือข่ายโยงใยของกลุ่มก่อการร้ายเชื่อมโยงกันระหว่างกลุ่มก่อการร้ายระดับโลกกับระดับท้องถิ่นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่ก็ไม่สามารถระงับยับยั้งการสูญเสียได้ทุกครั้งที่มีการลงมือ ดังนั้นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังก็คือกลุ่มสาขาหรือเครือข่ายท้องถิ่นเหล่านี้อย่างเช่นกลุ่ม ไอ เอส มีเครือข่ายในอัฟกานิสถานคือ IS-K แต่ก็มีเครือข่ายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเช่นกันคือ ไอ เอส อี เอ พี ในฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นกลุ่มที่ฝ่ายความมั่นคงจะต้องร่วมมือกันเฝ้าดูการเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดต่อไป ชอบการเล่าเรื่องของ TB-Talk อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ